สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ชมทางช่องสวนป่าร้อยล้าน วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาชม การปลูกอ้อย สุพรรณห้าสิบนะครับผมได้สั่งอ้อย สุพรรณห้าสิบมา ไม่เยอะนะครับ ประมาณสัก ร้อยข้อเองครับเพื่ออะไรเพื่อมาทำพันธุ์ นะครับ นี่ครับ อ้อยสุพรรณห้าสิบ ผมได้ปลูกลงดินไปแล้วครับแล้วก็ใส่น้ำหยด เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าอ้อยสุพรรณห้าสิบที่ผมสั่งมา มาทำไมครับคือเอามาปลูก อันนี้อ้อยสุพรรณห้าสิบเนี่ยคือ เป็นอ้อยคั้นน้ำกินเฉยๆผมเอาปลูก เพื่อจะไว้ทำพันธุ์ต่อไป สั่งมาไม่เยอะครับ แล้วผมก็ ใส่น้ำหยดพอปลูกเสร็จก็ใส่น้ำหยดนะครับนี่ฮะ เนี่ย คะน้าอันนี้ที่ผมเคยบอกว่าผมจะทำเป็นคะน้ามะพร้าวใช่ครับ ผมปลูกมะพร้าวแต่มะพร้าวผมยังไม่โตก็เลยเอาอ้อยมาปลูกก่อน นะครับก็จะปลูกไว้อย่างนี้นะครับมีอ้อย แล้วก็จะมีมะพร้าว นี่ครับคะน้ามะพร้าวและคะน้าอ้อย นี่ครับระบบน้ำหยด ผมใส่ไว้ นี่ครับ นี่ฮะผมปลูกไปแล้วอ้อย นะครับ ท่านผู้ชมคนไหนสนใจก็ ฝากกดติดตามชม กด subscribe กดแชร์ได้ นี่ครับอ้อย ที่ผมปลูกไว้นี่ครับ ครับ อ้อยสุพรรณห้าสิบเป็นอ้อยกินน้ำนะครับ คั้นน้ำทาน นะครับ คะน้าของผมก็คือนี่ฮะคะน้าที่จะปลูกมะพร้าวแล้วก็ มาปลูกอ้อยเนี่ยผมปลูกเสร็จแล้วอ้อยนี่ฮะ นี่ครับ ก็ธรรมดาปลูกอ้อยนะครับตามชาวบ้านที่เขาปลูกปกติ ไม่มีอะไรมากเป็นพิเศษเพียงแค่ใส่น้ำหยด ใส่ระบบน้ำหยดเอา นี่ครับ อ้อยที่ผมปลูกสุพรรณห้าสิบ ยันตลอดแนวนี่ครับ ที่ผมดันไว้แล้วก็จะปลูกมะพร้าว อันนี้คือหลักนี้คือหลักมะพร้าวครับเดี๋ยว พอมะพร้าวงอกดีเดี๋ยวผมก็จะเอามะพร้าวมาปลูก นะครับตอนนี้ มะพร้าวยังไม่งอกครับก็เลยปลูกอ้อยก่อนมะพร้าวผม ผมปลูกห่างอยู่นะครับประมาณแปดเมตรนะ มะพร้าวอยู่บนนี้อยู่ประมาณสักสิบกว่าต้นนะครับ ผมมัดแล้วเนาะประมาณสิบต้นมะพร้าว แต่นี้ปลูกอ้อยก่อน นะครับ นี่ครับ ท่านผู้ชมคนไหนสนใจก็ลองไปปลูกได้ทำได้นะครับนี่อ้อย สุพรรณห้าสิบ ผมซื้อมาแล้วผมก็ เอามาเพาะ นะครับเอามาวางไว้แล้วก็เอาน้ำรดให้มันแตกหน่อ มันก็แตกหน่ออ้อย นี่ฮะหน่ออ้อย นะครับ แล้วก็ใส่น้ำหยด ส่วนใหญ่แล้วอ้อยที่เขาปลูกตอนนี้นะฮะเขาก็ใส่น้ำหยดกัน นะครับ ใส่น้ำหยด พอมันโตหน่อยก็ใส่น้ำหยด พอดีครับผมปลูกตอนนี้ก็จะ ปลายมีนา ถ้าสงกรานต์ฝนตกก็ไม่ต้องใส่ นะจะใส่น้ำอีกหยดประมาณสักครั้งสองครั้งพอหน้าฝนก็ไม่ต้องใส่แล้วล่ะครับ นะฮะ ทำได้นะครับไม่ได้สั่งมาเยอะนะผมไม่ได้สั่งมาเยอะผมสั่งมาแค่เป็นพัน นะครับแค่ทำพันเฉยๆผมใช้เวลานิดนึง แต่ไม่ต้องลงทุนเยอะ บางคนลงทุนสั่งมาปลูกเป็นสองสามไร่ก็ก็มีตังก็สั่งได้นะแต่ผมมีตังน้อยผมก็สั่งมาแค่นี้ครับสั่งมาแค่ปลูก ไว้ทำพันธุ์ พอมันออกลำมาหน่อย เราก็สามารถ ขยายได้นะครับนี่ฮะ ผมสั่งมาข้อละสองบาทนะครับ ข้อละสองบาท <coughs> นี่ฮะ ก็ปลูกไปนะยันคันนานะครับ รอบ นะฮะ ปลูกไป นี่เราใส่น้ำหยดระบบน้ำหยด นะครับท่านผู้ชมคนไหนสนใจก็ลองไปทำได้นะครับระบบน้ำหยดอย่างผมบอกแล้ว เข้าไปดูได้นะจะเป็นพื้นที่ลาดเอียง สามารถใช้ได้ดีนะครับผมบอกได้เลย บนถนนนี้ก็นี่ฮะผมเพิ่งดันเสร็จก็ใช้ได้ดีนะครับนะฮะ ไม่เปลืองน้ำด้วยนะน้ำผมเยอะแต่ผมก็ไม่ค่อยได้ใส่ เพราะไม่มีเวลาใส่ นะครับ ท่านผู้ชมคนไหนสนใจก็ ฝากกดติดตามชมกด subscribe กดแชร์ได้เอาไปเป็นตัวอย่างได้นะครับนี่ฮะแต่ผมจะพามาดูนี่ฮะอ้อยที่ผมสั่งมา สุพรรณห้าศูนย์ นี่ครับ เห็นกันจะจะนี่ฮะแต่นี่ยังไม่ได้ปิดนะเพื่อใส่ปุ๋ย แต่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่แกบดำนี่ฮะ แล้วปิดที่มิดก็ใช้ได้แล้วครับอ้อย ยันแนวนั้นผมปลูกไปเรื่อยๆยังไม่เสร็จนะครับ ก็เช้านี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ ที่ติดตามชมทางช่องสวนป่าร้อยล้าน เช้านี้ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับสำหรับการปลูก อ้อยสุพรรณห้าศูนย์นะครับนี่ครับ